สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวเสื้อผ่าน Prism Live กันสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราได้รูปจากนายแบบกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ ใส่ให้ชมนะคะ ให้เป็นแบบแล้วนะคะ นายแบบของเราก็นะคะ ก็ขอบคุณจันเบสนะคะจันคมสันจันสวัสดิ์นะคะ ที่มาเป็นนายแบบให้นะคะโอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับที่ร้านของเราเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะเพจก็จะมาแก้กางเกงให้กับเจ้าบ่าวด้วย เจ้าบ่าวจะใส่พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เป็นงานเบาๆนะคะ งานเช้าเบาๆ ก็ตอนเย็นๆก็จะส่งผู้ชายไปจัดฉากผูกข้อมือให้หนึ่งฉากนะคะ <laughs> ส่งผู้ชายด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นฉากเล็กน้อยนะคะ ก็เลยตอนนี้เราก็มีงานของคุณครูอยู่ด้วย แต่ก็ไม่แน่หรอกบางที เวลาเราส่งเขาไปคนเดียวเนี่ยเขาก็ไม่อยากไปอีกเขาก็ไม่มั่นใจนะคะ ก็จะ ลากเราไปด้วยจนได้อะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ลากไปด้วยไปเป็นเพื่อนกันประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ารีวิวออกมาแล้วเนี่ยสวยไหมนะคะ ดูในแบบของเราเลยนะคะ โอ้โหนะคะ นี่เลยนะคะกับเสื้อสีนี้ สีนี้เป็นสีที่ เมื่อวานลูกค้าก็สั่งไปแล้วนะคะ สั่งไปแล้วตัวหนึ่งไซส์ S นะคะเมื่อวาน ส่วนนายแบบของเรานะคะ อาจารย์เบสเนี่ยก็ใส่เป็น ไซส์ S เหมือนกันนะคะนายแบบก็ใส่ไซส์ S เหมือนกัน แล้วก็นายแบบของเรานี่สูงเท่าไหร่ 176 นะคะ น้ำหนัก 70 นะคะ ใส่คือแบบพอดีตัวเป๊ะมากนะคะ ดูแบบภูมิฐาน ดูแบบดูสง่าดูเนี้ยบอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะมันเป็นเสื้อทรงเข้ารูปนะคะ ก็จะมีไหล่มีอะไรเหมือนสูททั่วไปนะคะ เป็นซาฟารีสูทเนาะตัวนี้อัดผ้ากาวแล้วก็ซับใน เต็มตัวเลยนะคะ ไม่ได้ซับในครึ่งตัวนะ ซับในเต็มตัวนะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอนะคะ งานรุ่นนี้ อันนี้ก็มีอีกสีหนึ่งนี่นะคะ มีทั้งหมดตอนนี้มีให้เลือกอยู่6สีนะคะทุกคน นี่นะคะ สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะ สีนี้สีเบจนะคะ สีเบจลายของเขาก็จะเป็นสีอย่างนี้ละค่ะนวลๆจะออกเป็นโทนน้ำตาลนิดๆอะไรอย่างนี้นะคะสีเบจ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าก็สวยนะคะ ใครที่แบบว่า เรา เวลาเราออกงานหรืออะไรเงี้ยเนาะมันต้องมีสีฟ้านะทุกคน เอ้าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นี่ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วนะคะ นี่สีฟ้าทุกคนใส่แล้วก็สวยแบบนี้เลยนะคะ หล่อเนียบมากนะคะ หล่อเนียบมาก อันนี้ไซส์ S นะทุกคนไซส์ S นะคะ ตัวนี้ นะนายแบบก็ใส่ไซส์ S ทุกตัวเลยนะคะ ไซส์ S แล้วก็ตัวไหนอีกนะเมื่อกี้ นะเมื่อกี้สีเทาเนาะ เมื่อกี้สีฟ้าอันนี้เป็นสีเทา ตัวนี้สีเทานี่ก็จะสวยแบบนี้เลยสีเทาเงินนะคะแต่ลายของเขานี่ไม่ใช่ลายราชวัตรนะคะ ลายสวยมากนะคะลายน่ารักลายสวยนะคะพี่เห็นยังชอบเลยนะคะตัวนี้นะคะมันดูเรียบหรูนะคะดูเรียบหรูมากเลยนะคะสีเทาแล้วก็มีสีชมพูด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะก็ชอบสีชมพูนะคะตัดมารอบที่แล้วน่ะเขาถามหาสีชมพูมาเยอะมากเพราะว่า ส่วนมากก็จะเป็น ส่วนมากที่จะไปใส่นะคะก็จะเป็นออกงานนะคะสีชมพูออกงานอะไรช่วงที่ผ่านมาก็คืองานแต่งนะคะลูกค้าอยากได้สีชมพูกันมากเลยเป็นผ้าขิดนะคะทอสลับหมี่แต่ว่าพี่ตัดมาน้อยไงรอบที่แล้วนะคะตัดมาน้อยมากโอ้ลูกค้าสั่งตอนนี้ก็สั่งตัดกันอยู่นะคะเนี่ยกำลังให้ช่างทอผ้าให้อยู่นะคะให้ช่างทอผ้าลายนั้นให้อยู่เพราะลายนั้นผ้าสวยมาก มันจะเป็นผ้าชมพูกลีบบัวนะคะลายนั้นลูกค้าชอบใจมากแต่อันนี้ไม่ใช่ ผ้าทอ ไม่ใช่ผ้าทอสลับหมี่นะคะตัวนี้จะเป็นราชวัตรนะคะเป็นพื้นเป็นลายในตัวนะคะเป็นลายตารางเล็กในตัว นะก็สวยเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบลายเยอะๆก็มาใส่ได้เลยนะคะลายแบบนี้นะคะ ไม่ชอบลายเยอะๆก็ใส่ได้เลย แล้วก็มีสีครีมนี่ทุกคนสีครีมสีนี้ก็จะดู เรียบหรูเหมือนกันนะคะ ผู้ชายใส่ก็สวยอีกเหมือนกันนะคะสีครีม แล้วก็มีสีไหนอีกนะเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6มี6ตัวไปหมดแล้วเนาะแล้วมาดูคุณลุงท่านนี้บ้าง นะคะนี่คุณลุงสเตฟานนะคะอยู่เยอรมันนะคะมากับภรรยาก็มาสั่งตัด pre-order ไว้ตัวนี้จะเป็นไซส์อก50นะคะทุกคนอก50เนี่ยต้อง pre-order นะคะเพราะว่าเพจตัดมาแค่ XL XL ก็คืออกแค่44นิ้วเท่านั้นนะคะของผู้ชายแต่ถ้าต้องการเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นไป50 52นี่ต้อง pre-order นี่ก็ใช้ผ้าประมาณ3เมตรกว่าเลยนะคะ อก50นะคะใช้ผ้าประมาณ3เมตรกว่านี่คุณลุงสเตฟานสวยมากนะคะชอบมากเลยนะคะคุณลุงบอกว่าโอ้ชอบมากเลย ชอบทำบุญแล้วก็ชอบผ้าไทยนะคะเนี่ยนะคะ คุณลุงบอกชอบพอชอบไปวัดแล้วพลาดไม่ได้ที่จะตัดสีขาวไปวัดนะคะ นี่นะคะมันดูแบบพอดีไปนิดนึงนะคะรอบหน้าแฟนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะตัดให้อีกนะคะจะตัดเป็นอก52นะคะเพราะอกนี้มัน50พอดีเป๊ะเกินไป เวลาไปนั่งไหว้พระนั่งไหว้อะไรอย่างนี้นะคะก็จะแบบพอดีเกินไปแฟนเขาบอกอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็จะสั่งตัดอีกรอบหน้านะคะถ้างาน pre-order ของเสื้อนะคะตอนนี้ถ้ามีพี่ๆท่านใดสั่ง pre-order เข้ามาเนี่ยงานก็จะอยู่ประมาณ เดือนเป็นเดือนนะคะ เพราะตอนนี้งานช่างก็เป็นร้อยตัวแล้วนะคะสำหรับงานเสื้อนะคะไม่ใช่ร้านเพจนะร้านอื่นนะคะ ที่เขาสั่ง pre-order เหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่างเขาฝีมือดีนะคะ งานก็เลยเยอะมากนะคะสำหรับงานตัดรุ่นนี้นะคะ รุ่นซาฟารีสูทนี้นะคะ ส่วนที่ลูกค้าถามมาเยอะก็คือสีแดงลายตะขอทุกคน สีแดงลายตะขอเนี่ยลูกค้าถามหาเยอะมาก พอดีว่าผ้ามันหาไม่มีนะคะ เวลาที่เขาทอมาเป็นรุ่นๆเนี่ย มันก็จะหมดรุ่นไปเลยนะคะ หมดรุ่นไปเลยแล้วก็ต้องรอรอบใหม่ก็ไม่ได้ มันต้องสั่งทอเฉพาะของเราอีกนะคะ ผ้าสีแดงๆเนี่ย นะคะ สีแดงรุ่นนั้นอะรุ่นที่แรกๆเลยนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ รุ่นไหน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอุ้ยสนใจนะคะ สนใจมากเลย อยากได้มากนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตไปโหลดมาโหลดตัวนี้ไปกดมากว่าจะกดได้แล้วเนี่ย นี่เพิ่มไปเลยนะคะ นี่ตัวนี้ทุกคนนี่นะคะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็มีสีชมพูอีกตัวหนึ่งนะคะ สีชมพูกลีบบัวนะคนถามเยอะมากนะคะ นี่นะคะ สีแดงนี้คนก็ชอบ นะ น่าจะเป็นแบบผู้บริหารอะไรประมาณนี้นะคะ ที่สอบถามเข้ามาบอกโอ้นี่รอนานแล้วนะ สีแดงทำไมไม่ตัดให้สักทีนะคะ ไม่มีผ้าเลยนะคะ รุ่นนี้ไม่มีผ้าเพจต้องสั่งทอต่างหากนะคะ ถึงจะมีนะคะ เพราะมันหมดแล้วหมดเลยอะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่เอกขอแก้กางเกงให้กับลูกค้าก่อนนะคะ เพราะว่าอยากจะมาไลฟ์ผ่าน Prism Live จะได้เห็นรูปภาพด้วยนะคะ ก็เลยมาอัดเป็นคลิปวิดีโอสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย